ฉันคิดว่าเราต้องการอาหารนะ ไม่นะ ไม่เอาพริก ฉันสัมผัสได้ถึงความเผ็ดร้อน โดยเฉพาะของฉัน
Mm-mm.
เดี๋ยวฉันเริ่มก่อนนะ พริกหนึ่งเม็ดกับสปาเกตตี้เยอะๆ ฉันคิดว่ามันคงโอเค โอ๊ย มันเผ็ด
Aww.
โอเค มันก็ไม่แย่เท่าไหร่นี่ ฉันจะลดความเผ็ดด้วยสปาเกตตี้ที่เหลือของฉันเลย ถ้าแมรี่กินได้ ฉันก็กินได้เหมือนกัน เธอทำเลอะเทอะไปหมดแล้วแอนดี้ มันเป็นความผิดของพริก ฉันรู้สึกเผ็ดมากๆเลย แล้วฉันจะทำยังไงเนี่ย
Mm-hmm.
มาลองดูกัน เผ็ดร้อน ดีนะที่ฉันมีถังดับเพลิงใกล้ๆเสมอ ไฟดับแล้ว ขอบคุณนะแอนดี้ ใครอยากจัดโฟมปาร์ตี้บ้าง ไม่มีอาหารอีกแล้ว ฉันจะเสกมาเลยเดี๋ยวนี้
Wow.
อะไรเนี่ยแมรี่ ทำไมเธอเสกให้ฉันอันเล็กนิดเดียวเอง
Huh?
ฉันคิดว่าโดนัทที่เหลือคงอยู่กับฉันหมดแล้วแหละ มันไม่ยุติธรรมเลย แค่ไม่กี่คำก็หมดแล้ว แทบไม่รู้สึกอะไรเลย อืม
Mm.
แต่มันก็ทำให้เธอกินหมดเร็วไงล่ะ เจส ตาเธอแล้ว เธอกำลังทำอะไรน่ะ ฉันคิดว่าฉันเริ่มจากโดนัทชิ้นนี้ดีกว่า อ้าว ฉันกัดนิ้วตัวเอง
Oh.
เธอไม่เห็นจำเป็นต้องรีบขนาดนั้นเลย มา ตาฉันแล้ว โอ้ ฉันอยากลองเล่นมายากลมานานแล้ว ฉันคิดว่าตอนนี้แหละเวลาที่เหมาะสม แมรี่ระวัง เธอเล่นมายากลไม่ได้ หยุดเถอะ ดูสิว่าเธอทำอะไรลงไป โทษที อะไรเนี่ย ลูกโป่งเหรอ ว้าว มีอมยิ้มอยู่ข้างในด้วย
Mm-hmm.
เยี่ยม
Uh, yeah.
อืม อร่อย โอ้ย ฟันของฉัน ฉันก็อยากลองเหมือนกัน ขอยืมแป๊บหนึ่งนะ ว้าว อมยิ้มเต็มไปหมดเลย โห นี่แหละวิธีที่ฉันจะกินอมยิ้มทั้งหมดภายในครั้งเดียว อืม รสชาติเหมือนสายรุ้งเลย ของฉันบ้าง
Wow!
โว้เธอได้เยอะกว่าใครเพื่อนเลย มาทั้งโหลเลย ฝันที่เป็นจริง ฉันสามารถอาบน้ำด้วยอมิมเหล่านี้ได้เลยนะเนี่ย เจ๋งไปเลย ฉันขอให้ได้ของอร่อยๆ มันได้ผล ช็อกโกแลต เธอโชคดีจังเลย ฉันหยุดไม่ได้แล้ว มันอร่อยมาก เย้ ฉันได้ช็อกโกแลตเยอะมากเลย ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าจะกินมันยังไงดี ฉันจะเอามันเข้าในไมโครเวฟ อ๋อฉันว่าได้แล้วนะ โอ้โห มันกลายเป็นโกโก้แสนอร่อย แต่ยังมีสิ่งที่ขาดก็คือหลอด อืม นี่มันสวรรค์ชัดๆ และยังมีช็อกโกแลตแท่งด้วย อืม ลงตัวสุดๆ ดูน่ากินมากเลย ดูนี่สิ ฉันไม่เคยมีความสุขเท่านี้เลย
Oh.
โอ้โห มันเยอะมาก และทุกชิ้นก็เป็นของฉันหมดเลย ฉันจะสร้างปราสาทน้ำตาลสูงๆไปเลย มันเยี่ยมไปเลย
Yeah.
ใช่ไหมล่ะ ตอนนี้ก็ถึงเวลากินแล้ว เธอไม่รังเกียจให้ฉันช่วยไหมแอนดี้ แอนดี้จะทำมันล้มแล้ว แต่ใครสนล่ะ มันก็อร่อยอยู่ดี ฉันสงสัยจังถ้ากดปุ่มนี้จะเกิดอะไรขึ้น
Yeah.
Yes โค้ก อ่ะฉันเปิดมันไม่ได้อะ จริงจังปะเนี่ย ฝาหลุดเลย อืม แต่ไม่เป็นไร ฉันมีเครื่องมือ เอ๊ะ แต่ทำไมไม่มีอะไรออกมาเลยอะ โอ๊ย
Hmm.
ฉันถูกหลอก ตอนนี้ทั้งตัวมีแต่น้ำโซดา
Oh.
ฉันอยากกดปุ่มต่อไปแล้ว โห หลายกระป๋องเลยฉันเหมาหมดเลย แต่ฉันว่าต้องใช้หลอดวิเศษช่วยนะ
Oh.
เจส นั่นเก่งไปเลย โอ้ยใช่ไหมล่ะ ฉันสามารถดื่มสิบกระป๋องไล่เลยครั้งเดียว
Ah.
อ่า เรียบร้อย เหลือแค่ฉันแล้ว โว้มาเป็นกำแพงโค้กเลย
Whoa!
ฉันไม่เคยเห็นขนาดนี้กันมาก่อนเลย ฉันจะดื่มให้หมดเลย แต่ขอตกแต่งหน่อยนะ
Yeah.
สักนิดหนึ่ง ดื่มแล้วนะ แอนดี้ ฉันมีเซอร์ไพรส์ให้เธอด้วย เมนทอสทั้งแท่งเลย มันต้องสนุกแน่ๆ เฮ้ย นี่มันอะไรกันเนี่ย โทษทีนะ ฉันไม่คิดว่ามันจะรุนแรงขนาดนี้ เย้ พิซซ่า ในที่สุดก็มีจานที่ทำให้ฉันอิ่มท้อง แต่ก่อนอื่นเราต้องใส่ชีสกันก่อนนะ โอ้ มันดูดีมากเลย ฉันจะเริ่มกินแล้ว อืม อร่อย ฉันก็ขอเพิ่มชีสด้วย
Ooh.
ใครจะปฏิเสธล่ะ ฉันน้ำลายไหลแล้ว นี่มันอร่อยสุดๆไปเลย ชีสก้อนใหญ่อะไรขนาดนี้ นี่แหละที่ฉันต้องการ เริ่มใส่กันเลย โอ้ย แขนฉันล้าไปหมดแล้วนั่นเนี่ย จริงๆ ฉันก็เมื่อยไปทั้งตัวเลย แมรี่ ฉันคิดว่านี่คือโอกาสของเราแล้ว
Mm-hmm.
ใช่ นี่แหละ นี่คือภูเขาชีส มันอร่อยมาก ใช่เลย ฮะ อะไรเนี่ย พิซซ่าของฉันไปไหนแล้ว ว้าว ฮอทดอก ฉันได้อันเล็กนิดเดียวเอง แมรี่ได้เยอะจะเลี้ยงคนทั้งหมู่บ้านได้เลย ได้บ้างเสียบ้างแต่ไม่ใช่เหตุผลที่เราจะไม่สนุก อร่อยมาก
Mm-hmm.
เดี๋ยวฉันขอลองบ้าง
Huh?
แอนดี้เธอซุ่มซ่ามจัง ไม่ใช่ความผิดของฉันนะ ฮอทดอกมันลื่นมากเลย อืม ฉันก็ไม่อยากเจอปัญหาแบบนี้เลย แล้วฉันจะทำยังไงดี อืม
Hmm.
นึกออกแล้ว
Ah.
ฉันต้องการขนมปังที่ใหญ่กว่านี้ แบบนี้สิ ใช่เลย ไม่มีอะไรจะหล่นจากขนมปังแน่นอน อุ๊ฟคำสุดท้ายแล้ว ขอปรบมือให้เลย เก่งจริงๆ น่ารักจังเลย ฉันรักสีฟ้า และฉันก็ได้เค้กสีฟ้าด้วยนี่แหละพรหมลิขิต ส่วนฉันชอบสีชมพู เหมือนสาวน้อยทุกคนเลย และเค้กของฉันก็เป็นสีชมพูกับสตรอเบอรี่ ว้าวว้าวเป็นเค้กที่ใหญ่และสดใสมาก เออทำไมฉันถึงได้อะไรที่มืดมนแบบนี้ ฉันหวังว่าอย่างน้อยมันจะอร่อยนะ เธอจะได้รู้ที่หลัง เพราะฉันจะกินก่อน ฉันมีเค้กที่ตกแต่งด้วยเยลลี่ลูกตา เธอสามารถเล่นกับมันแล้วค่อยกินก็ยังได้ ว้าว ในขณะที่เธอกำลังเล่นเราสามารถขโมยเยลลี่ของเธอได้ เอามือออกไปนะ แค่อนุญาตให้เธอแตะต้องเค้กของฉัน และตาของฉันด้วย อย่าแม้แต่จะคิด โอเค โอเค หยุดไวๆนะ ฉันจะจัดการตาพวกนี้ด้วยตัวเองเลย เหมือนมันหายไปในปากของเธอเลย เร็วสุดๆเลย แต่ฉันชอบมันมากไง พวกเธอไม่เข้าใจเหรอ ดูสิ เหมือนมีตาที่สามเลย เหมือนจริงๆด้วย ดูนี่สิเหมือนเลยใช่ไหมะ นั่นมันเจ๋งมากเลย เออตาหมดแล้วก็ได้เวลากินเค้กแล้ว ครีมอร่อยจังเลย ฉันจะกินมันให้หมดเลย จะข้ามสิ่งนี้ไปได้ยังไงนะ โอ้ อย่างน้อยก็เลียให้ดีๆหน่อยสิ ใช่แล้วหมดแล้ว ดูสิว่าเธอทำอะไรไปกับเค้กนะ พอแล้วล่ะหมดแล้ว โยนไปก็ได้ งั้นก็ถ้าซี่กินหมดแล้ว ก็ตาฉัน ฉันหวังว่าสีของเค้กจะไม่ส่งผลต่อรสชาติของมันนะมาลองกัน
Oh.
โอ้ มันดีมากเลยล่ะ จริงเหรอ แต่ทำไมเธอไม่กินบรอกโคลีสีดำนี่ล่ะ เพราะฉันไม่ชอบมันนะสิ เค้กอร่อยอะไรก็พอแล้วสำหรับฉัน เธอกำลังพูดอะไรนะ จริงๆเธอต้องกินทุกอย่างในจานของเธอนะ ซูซี่อย่ายุ่งกับฉัน ฉันอิ่มแล้ว เธอต้องกินมันด้วยนะ
No.
ไม่มีทาง งั้นก็ฉันจะช่วยเธอเองละกัน อ้าปากซะ เดี๋ยวฉันจะป้อนให้ ไม่เอา อ้าปากกว้างๆนะ เจ๋ง ฉันไม่ต้องมือเปื้อนด้วย เอ้ยแต่แบบอ้วก อีกสักช้อนสิ พอแล้วน้ำหนักขยงฉันเกลียดบรอกโคลี่ แต่กฎก็คือกฎฉันได้กินแล้วล่ะ ฉันมีไอเดียเด็ดๆแล้วเจ้าคืนแมรี่เรื่องบรอกโคลี่ล่ะ เออแค่เธอเหม็นจังเลย เหม็นงั้นเหรอ เป็นไปได้ยังไงมันไม่ควรเหม็นสิ โอ้เธอทำอะไรลงไป โอ้ให้ตายตอนนี้เธอมีสตรอเบอรี่เต็มหน้าเลย แล้วก็ครีมด้วย แล้วไง มันเจ๋งมาก โอ้ใช่ งั้นขอเราเอาจุ่มหน้าด้วยได้ไหม
I said get out!
ไม่มีทางฉันอยากกินมันคนเดียว ก็เราทำได้แค่รอเท่านั้น โอ้แย่จังเลย ว้าวน่าสนุกจังเลย เหลือแค่ต้องรู้ว่ามันทำงานยังไง เห็นได้ชัดเลยว่ามันทำงานยังไงนี่มันคือเครื่องกดหมากฝรั่งจิ๋ว ฉันด้วย แต่ก็นะของฉันมันใหญ่กว่าพวกเธอหลายเท่าเลย งั้นก็ในขณะที่แซกกำลังพยายามกอดเครื่องนั่นฉันจะลองเล่นดู เย้ฉันโชคดีจังเลย นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันเล่นนะเนี่ยฉันก็ได้แจ็คพอตด้วย ว่ามันเจ๋งมากแต่ทำเอามาอันเดียวเองฉันอยากได้อีก อร่อยจังเลย ไหนมาลองทำแจ็คพอตกันอีกรอบดีกว่า นี่เจ้าตู้หยอดเหรียญโง่มันไม่ได้ผลนะ ทำยังไงดี จะเอามันฝรั่งมายังไงดีนะ ใช่แล้วฉันต้องการค้อน ฮะนั่นค้อนเหรอดูเหมือนไม้จิ้มฟันมากกว่า เธอคิดว่ามันตลกงั้นเหรอ แล้วถ้าเป็นพี่บ้องอันนี้ล่ะ เธอจะว่ายังไง สวัสดีหมากฝรั่ง เยี่ยมมาก ตอนนี้ฉันก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วถึงเวลากินหมากฝรั่ง โอ้มันดีมากเลย แล้วก็ยืดมากมันเจ๋งเลยใช่ไหม โอ้ว้าว หมากฝรั่งของซูซี่น่ากินมากเลย ฉันอยากลองของตัวเองมากแล้วล่ะ แต่ก็นะฉันไม่เข้าใจวิธีใช้มันเลย ฉันคิดว่ามันยากเกินไป เธอทำแบบนั้นไม่ได้นะ เธอต้องทำช้าๆและระมัดระวัง เดี๋ยวฉันจะทำให้ดู ค่อยๆ ค่อยๆ และลูกกวาดแต่ละลูกจะหล่นลงมาในช่องของมัน แบบนี้เลย แซคคนเก่งช่วยชีวิตทุกคนไว้อีกแล้ว สำหรับเรื่องนี้เขามีสิทธิ์ได้รับรางวัลนะ ในรูปแบบของหมากฝรั่งนะ โย่มีอะไรอีกไหมล่ะ ฉันสามารถจัดการกับมันได้ไม่มีเธอนะ ดังนั้นเอานี่ไป ว้าวเป็นวิธีที่สะดวกมากในการกินหมากฝรั่ง มือฉันก็ไม่ต้องเปื้อนด้วย นั่นเป็นวิธีที่เธอขอบคุณฉันกันเหรอ ไม่เป็นไร เพราะฉันมีขนมอีกมากมายอยู่ข้างหน้าฉัน แค่ใส่เหรียญลงไป แบบนี้ แล้วฉันก็จะได้หมากฝรั่งทั้งหมดเลย โอ้พระเจ้าหมากฝรั่งออกมาเยอะมาก และยังมีออกมาเรื่อยๆ มีพอให้ฉันกินไปอีกนานเลย ทุกคนก็ได้หมากฝรั่งแล้ว แต่ทำไมไม่มีใครคิดจะเป่าลูกโป่งเลยนะ ฉันรู้ เพราะว่าเธอต้องแพ้ฉันแน่ๆ ลูกโป่งของฉันต้องใหญ่ที่สุด ตอนนี้ฉันจะพิสูจน์ให้เธอได้เห็น ดูเหมือนว่าลูกโป่งจะใหญ่เกินไปแล้ว โอ้ แซคพอแล้ว จับเขาไว้ โอ้หยิบเขาไว้ เฮ้ยช่วยด้วย โอ้โอ้ โอ้ ใช่มันตลกดี ดูเหมือนว่านักบินอวกาศของเรากำลังบินกลับมายังโลกแล้ว ฉันกลับมาแล้ว เที่ยวบินปกติดีนะ แซคเธอนี่ตลกจังเลย เข็มกลัดงั้นเหรอ แต่มีเพื่ออะไรล่ะ ฉันก็ไม่รู้ ฉันก็เดาไม่ถูกเลย แต่ดูเหมือนว่าจะมีของอร่อยรอเราอยู่ในลูกโป่งนี้นะ เดี๋ยวฉันจะเป็นคนแรกที่จะเช็คให้ละกัน
Okay, here we go!
ว้าว ไม่ใช่แค่ขนมอร่อยๆนะ แต่เป็นลูกกวาดสกิทเทิล เจ๋งเลย และยังมีอีกมากมาย ฉันอยากจะดูดขนมให้หมดภายในทีเดียวแบบนี้ อืม อร่อยจังเลย แล้วก็แซกตอนนี้เธอแล้ว ถ้าดูจากฉลากบนลูกโป่ง มีช็อกโกแลตไซรัปรอฉันอยู่ข้างในนั่นแน่ และมันเหมาะมากที่จะกินคู่กับวาฟเฟิล ดังนั้นจะเอาวาฟเฟิลแสนอร่อยมา ให้ตาย ทำไมทุกอย่างหล่นมาใส่ฉันหมดเลย ฉันคิดว่าเธอวางตำแหน่งวาฟเฟิลของเธอผิดไปนิดหน่อยนะ ตลกมาก รู้ไหมอะไรเจ๋ง ก็ตอนนี้ฉันจะมีหนวดช็อกโกแลตสุดเท่ ใช่ เหมือนลุงเลย หรืออาจจะเหมือนแมว นี่ไม่เห็นตลกเลย ไม่เอานะ พวกเธอนี่น่าเบื่อจังเลย ฉันอยากกินวาฟเฟิลมากกว่า ฉันควรจะทำยังไงดี ฉันเจาะลูกโป่งแฟนต้าต้องหกมาใส่ฉันแน่นอน ฉันคิดว่าฉันสามารถดื่มแฟนต้าจากลูกโป่งได้แบบนี้นะ สะดวกขึ้นเยอะเลย แล้วก็อร่อยกว่า นี่ ทำไมเธอถึงยืนขึ้นล่ะ เอาไปห่างจากแฟนต้าของฉันนะ จอมตะกละ เดี๋ยวฉันจะสอนบทเรียนให้เธอเอง ใช่แล้ว นั่นแหละไอเดียสุดเจ๋ง เธอทำอะไรลงไป ตอนนี้ตัวฉันเหนียวแล้วก็เปียกไปหมดเลย ครั้งหน้าก็อย่าโลภสิ <laughs> ฮ่า